เก็บตรงนี้อีกจุดหนึ่งเพื่อนๆนี่ครับ เด็ดเอาเลยมันเป็นดินทรายเด้อเพื่อนๆว่าบางคนสิว่าเอาคือบิดเอาง่ายแถมเอามาเสียบไว้บอกว่าแม่นเด้ มันเป็นดินทราย ดินทรายมันจะดินทรายดงแถวนี้ มันจะอันนั้นง่าย มันจะลกออกง่ายถอนออกง่ายถ้ามันขึ้นโคนแล้ว หัวมันขึ้นแล้ว นี่ แถวนี้มันสิเกิดอีกอยู่ได้ครับนี่อันนี้เอาอีกอุ๊บ ดินทรายดงแถวนี้เขาเอิ้น เบ้อซ้ำนี่ก็ซ้ำถ้าเป็นคนสิเอาไปตำป่นตำแก้วนี่ห่วย มันได้เลยได้นี่ สองดอกนี่ก็ได้แล้วนี่บนหนึ่ง เมื่อนั้นผมผมปิ้งกับประมาณสามดอกนี่ซ้ำนี่เต็มเต็มหีบเขาเอิ้น หัวนะเพื่อน โอ้บ่ธรรมดาเด้นี่ <laughs> สี่ห้าดอกเต็มมืออันเนี้ย โอ้ย เพียงใด อันนี้คือเขาสิเอาไปลงถังหมักเชื้อกันนี่ครับ ตะกร้าก็ไม่ได้เอามา เดี๋ยวถ้าสิมาเก็บพวกนั้นถ้าสิเอาตะกร้ามาได้ครับเพื่อนๆสวัสดีครับ